อ่ะเดี๋ยวไปหนึ่งนะเคลียร์ผมก่อนลูกเคลียร์ผมโอเคนิดนึงโอ
ว้าย Baby hair ค่ะ
อ่าล่าสุดไปฝรั่งเศสใช่ไหมไปร้อง
ฝรั่งเศสมา
อ๋อใช่ค่ะ
เพลงไป
ไปร้องเพลง
เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
ค่ะ สนุกมาก ๆ เลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่หนูได้ไปร้องเพลงที่ฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งแบบว่าเหมือนตอนไปก็หนูก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าแบบจะมีใครอยากรอดูเราไหม เพราะว่าหนูก็แบบไม่รู้ว่าที่นั่นจะมีแบบแฟนเพลง
แฟนเพลงเราไหม
หรือเปล่าแต่ว่าจริง ๆ แล้วแบบมีพี่ ๆ คนไทยแล้วก็น้อง ๆ เยอะมากที่ฝรั่งเศส แล้วเขาก็แบบไปรอดูกัน หนูก็ดีใจมาก แล้วก็ได้เจอคนฝรั่งเศสที่เขาแบบชอบเพลงเราด้วย ก็ปลื้มใจค่ะ
อ่าจริงๆมันเป็นงานอะไรครับแอลลี่ที่ไปมันไปแค่วัฒนธรรม
เป็นงานสถานทูตแบบว่าเป็นของเอ่อฝรั่งเศสกับไทยอะค่ะเขาร่วมทำด้วยกัน ก็เหมือนแบบเอ่อไปเผยเผย
เผยแพร่
เผยแพร่
แพร่เผย
วัฒนธรรม
T-Pop เนาะ
แพร่วัฒน
แพร่
ของเราอะ
ใช่
เออ
ใช่ค่ะเผยแพร่วัฒนธรรมไทยกับแบบอาหารไทยอะไรอย่างงี้ก็ในงานก็คือมีอาหารเยอะมากเลยค่ะ
เราก็เอาความเป็น T-Pop ไปโชว์เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งแบบอาจจะเหงาๆหน่อยเพราะว่ารอบนี้ไม่มีแดนเซอร์ค่ะ
<laughs> คนเดียวเลยเหรอ
พี่ๆแดนเซอร์ไม่อยู่ด้วยก็เต้นคนเดียวแต่ว่าไม่เหงามากค่ะก็
อืม
เป็นไงบ้างกับการทำหน้าที่นี้แอลลี่หมายว่าเราเป็นตัวแทนคนไทยที่จะไปช่วยเผยแพร่ความเป็นไทยเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่
จริงๆ ดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็หนูรู้สึกแบบ happy ที่ได้เป็นส่วนเล็กๆของ T-Pop ที่ได้พาแบบว่าเพลงไทยออกไปสู่ประเทศอื่นๆค่ะ หนูรู้สึกว่าแบบ T-Pop มี potential เยอะมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้แรง
อืม
support จากทุกคน ก็อยากจะให้ช่วยกันผลักดัน T-Pop แล้วก็เพลงไทย แล้วก็เอ่อหลายๆ culture ของไทยไปถึงต่างประเทศด้วยค่ะ
อืม เห็นเพชร feedback แฟนๆที่นั่นไหมครับว่าเอ้ยเขาอะไรยังไงจะ enjoy กับเราไหม
ก็จริงๆใช่เพราะว่าตอนตอนที่หนู perform อะค่ะหนูเป็นคนชอบไปเล่นกับคนดู เพราะว่าพอเป็นนักร้องเดี่ยวมันจะเขินๆหน่อยค่ะ
เกิดเออ
<laughs> หนูก็จะชอบโดดลงไปเล่นกับเขาซึ่งแบบเอ่อคนดูน่ารักมากๆค่ะ
เราต้องหัด
แล้วหนูก็แบบไปเดินจับมือแล้วก็เห็นหลายๆคนเขาเต้นเพลงหนูได้ร้องได้ก็ดีใจมากๆค่ะ
อืม ต่อจากนี้จะเห็นแอลลี่ไปต่างประเทศบ่อยขึ้นไหมคะ
ก็ ใช่ค่ะ <laughs> หลังจากนี้น่าจะมีอยู่บ้างค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ อาจจะไปแบบว่าสำหรับงานอื่น ๆ หรือว่ามีมีโชว์ด้วยก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกทีค่ะ
ถามถึง T-Pop ของไทยหน่อยแอลลี่มองว่าเสน่ห์ของมันคืออะไร
อืมหนูว่าเสน่ห์ของมันคือความหลากหลายค่ะ หนูรู้สึกว่าแบบในวงทุกวงอะค่ะ รู้สึกว่า member หรือว่าศิลปินโซโล่ต่างๆ ทุกคนมีความเป็นตัวเองอย่างชัดเจนมาก แล้วก็ทุกคนมีแนวของตัวเองชัดเจนมากๆ
อืม
ซึ่งหนูเองก็แบบพยายามหาจุดนั้นของตัวเองเพื่อที่จะได้ให้ทุกคนฟังเพลงแล้วเอ้ยนี่คือแอลลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือแอลลี่
ซึ่งหนูแบบดีใจมากๆที่ได้เห็นความหลากหลายขนาดนี้
อืม
แล้วก็ทุกคนเหมือนเป็นแบบ trendsetter ของตัวเองอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นแบบ community ที่น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นเหมือนทุกคนคอย
อืม
support กันตลอด ซึ่งหนูรู้สึกว่ามันน่ารักมากๆเลยค่ะ
คือสังคม T-Pop บ้านเรามันศิลปินเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเป็นไงบ้างแอลลี่เราเราเป็นคนแรกๆของวงการ
เหมือนเพื่อนกัน <laughs> ก็ ค่ะคือจริงๆ หนูแบบรู้จักหลาย ๆ คนใน T-Pop มาก ๆ แล้วก็เป็นเพื่อนกับหลาย ๆ คน แล้วก็เอ่อเวลาแบบปล่อยเพลงอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบมีการแบบเอ้ยมาเต้นเพลงนี้ให้หน่อยสิหนูแบบเอ้ย
เออ support กัน
you นี่ I ออกเพลงใหม่แล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบทุกคนก็อาจจะได้เห็นสีสันของการแบบ collab กันมากขึ้นใช่ค่ะ
อือฮึแล้วอย่างเราล่ะเตรียม
หนูก็อยาก
หรือยัง
collab กับคนอื่น ถ้าใครสนใจอยากจะร้องเพลงกับหนูก็บอกได้นะคะ
<laughs> มีใครไหม เราอยากไป collab กับใครไหมฮะ
เออ
จริง ๆหนู
มีไหม
เพราะก่อนหน้า
ก็อยาก
บอกไหม
นี้ก็ระดับโลกไปแล้วหนึ่ง
ร้องเพลง
เออ
เด็ด
ค่ะ หนูอยากจริง ๆ หนูแบบอยากเต้นหลาย ๆ คน <laughs> เหงาค่ะใช่อยากมีเพลงแบบเพลงเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออยากแนวเต้นใช่ไหม อ่ะฮะ
อยากลองแบบว่า collab กับ
ใครดี
ใครได้หมดเลยค่ะติดต่อหนูมาได้เลยค่ะ
อืม อ่าฮะ แต่เรามีฝันไหมว่าเอออยากแบบกับศิลปินคนนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าพี่มิลลีแล้วกันค่ะชอบมากๆรู้สึกว่าใช่เพราะว่าเราเดบิวต์มาใกล้ๆกันแล้วก็แบบรู้สึกว่าแนวของเราอ่ะมันแตกต่างกันมาก
อ่าชอบเหรอ อ๋อ อ่ามันคนละทิศเนาะตอนนั้น
ใช่ค่ะแต่หนูว่าชอบพี่เขามากอยู่แล้ว แล้วก็เราได้เจอกันบ่อย
อือหือ
แบบช่วงหลังๆเนี้ยค่ะ เพราะว่าพี่เขาร้องเพลงเอ่อพี่เขาร้องเพลงสาธุซึ่งมันเป็นเอ่อประกอบซีรีส์ด้วย แล้วก็ได้เจอกันตามงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เลยอยากจะลอง collab กัน
คือเราอยาก
พี่มิลลีค่ะ
เราอยากลองเต้น twerk แบบมิลลิหรือเปล่า
อ๋อ
เออกำลังจะ
<laughs> ไม่ได้เขาแรงนะ
เออเขาเป็นแบบนั้นนะ
เออนาง work แรงเด้อ
ถ้าพี่เขายอมหนูก็ยอม
เออ
อ่า
ค่ะ
เรียกว่าต้องมีสักหนึ่ง
ใช่
เออ
อย่างเงี้ย
อ่าสักหนึ่ง
<laughs>
ได้ค่ะ
แปลว่าเราอยากแบบว่าฉีกกับกฎเดิมๆที่เราเคยเป็นอย่าง
เออ
ใช่ค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าเหมือนด้วยด้วยความที่แอลลี่เอ่อร้องเพลงแนวแบบว่าแนวที่ตัวเองถนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นเพลงแบบฟังสบายเต้นมันก็จะค่อนข้างแบบ
นี้นะหรือว่าไง อืม
limited นิดนึงหนูยังไม่ได้ลองหลายแนวมากๆที่แบบยังอยากจะลองอยู่อย่างเงี้ยค่ะซึ่งรู้สึกว่าการที่ได้
อืม อืม
collab หรือว่าร่วม perform กับศิลปินคนอื่นมันทำให้แอลลี่ได้ลองอะไรใหม่ๆอะค่ะ
อืมแต่เรื่องเต้นเราน่าจะไหวนะเพราะว่าเพลงแรกๆเนาะเราก็มีเต้นเยอะเหมือนกันใช่เออ
อ่าเต้นเต้นฉ่ำเหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากแต่ว่า
แปลว่าเราอยากเอาแบบ
ชอบ
หนักกว่าเดิมหรือว่าไงถ้าเกิดเต้นอะไรเงี้ย
ได้ค่ะจริงๆก็หนูเป็นคนชอบเต้นอยู่แล้ว แล้วก็แบบเอออยากลองเต้นแนวแบบฮิปฮอปบ้างอยากโชว์หลายๆ
อ่า
feel บ้าง
อ่าฮะแปลว่าอยากโชว์ศักยภาพออกมาให้แฟนๆได้เห็น
ใช่เพราะยังเหลือเหลืออีกค่ะ
อ่า
งั้น
ยังไม่หมด
งั้นเพลงหน้าก็ทั้งร้องทั้งแรปทั้งเต้น
ยอมทั้งเต้นเต้นเอาตัวให้ครบ
ทั้งเต้น
เอาเลย
จบ
เลย
ไหม
เลย
ว้ายตายแล้ว
เออ
<laughs> ทุกคนอย่าคาดหวังนะคะ
เออ ที่จริงแผนแผนของเราเพลงหน้าของเราเป็นยังไงครับเอลลี่ที่จะปล่อยซิงเกิลต่อไป
หนู คือจริงๆแล้วแบบหนึ่ง goal ของหนูคือหนูอยากเขียนเพลงเองอีกครั้งหนึ่งอะค่ะเพราะว่าเหมือนตอนนั้นหนูเขียนเพลง
อืม
Heartbeat ไปแล้วก็ปล่อย แล้วอันนั้นน่ะมันเป็นเพลงที่แบบสดใสมากโชว์ความเป็นแอลลี่ในวัยตอนนั้นได้ดีมากๆแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเอยอยากลองเขียนเพลงเองอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าแบบปกติเวลาเพลงของหนูก็จะแบบอ่ามีพี่โปรดิวเซอร์หรือว่ามีพี่ที่เขียนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าการที่ได้เขียนเพลงเองมันก็จะรู้สึกแบบเหมือนได้ถ่ายทอดเรื่องราวของตัวเองจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เริ่มบ้างยังอะ
เรื่องเป็นยังไง
ในใน อ่าอ่าอ่า
เปล่าหนูเขียนเองเล่นๆเลยแบบหนูแบบอาบน้ำไม่รู้จะทำอะไรก็
เอาเห็นเล่น
เอ
ฮ่าฮ่า
เอ
อ
แต่แต่วางคอนเซ็ปต์
ฮ่า
อ
ไว้ยังวางคอนเซ็ปต์ไว้ยังเขา
ค่ะ
เออ
จะเป็นแนวแบบสดใสหรือว่าแนวที่แบบดูเปรี้ยวซ่าขึ้นลูก
แนวไหน
เหมือนจะวางค่ะ เหมือนจะวาง
อ่า
แอบวางไว้ <laughs> ใช่ค่ะ แอบวางไว้บ้างก็อาจจะแบบเปรี้ยวซ่าขึ้น
อ่า
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เราไปเสนอค่ายก่อนค่ะว่ามาให้เราฟัง
ได้ค่ะใช่ ต้องเสนอก่อน
ก็ก็จะเห็นความเป็นตัวตนของแอลลี่อีกมุมหนึ่ง
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ
อืม แต่มันกดดันไหมกับยุคนี้เนาะศิลปินเยอะมากอะไรเงี้ยการทำงานเพลงมันก็ยากขึ้นไปอีกเหมือนกันทุกวันนี้
อื จริงๆหนูรู้สึกว่าไม่ ไม่ได้กดดันขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าด้วยความที่แบบหนูเชื่อในเวลาของชีวิตแต่ละคนมากกว่าว่า เฮ้ย ทุกคนมี moment ของตัวเอง แล้วก็ของหนูอย่างเงี้ยค่ะ แบบเพลงหนูอาจจะไม่ได้แบบว่าดังแบบอะไรอย่างงั้น แต่ว่าหนูรู้สึกว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็คงจะเป็นเวลาที่แบบ เออ เพลงหนูเป็นที่รู้จักมากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหนูรู้สึกว่าก็ไม่ได้กดดันขนาดนั้น หนูแค่อยาก หนูแค่กดดันตัวเองเรื่อง quality มากกว่า ว่าอยากให้ทุกครั้งที่ออกเพลงให้มันออกมาดี ให้ทุกคนประทับใจว่า เออ นี่คือมาตรฐานของเพลงแอลลี่ว่า เอ็ม วี ดี เพลงดี แล้วก็แบบ visual ดี แล้วก็แบบเป็นที่น่าติดตามแล้วกันค่ะ
เราว่าก็อยากให้สนับสนุนศิลปินไทยเนาะเพราะทุกอย่างลง่ทุนเยอะเหมือนกัน
ใช ใช่ด้วยลงทุนเยอะ
เอ็ม วี เราก็ลงทุนเยอะ
ลงทุนเยอะ <laughs> ใช่ค่ะ ก็อยากให้ช่วย ๆ กันแบบว่าสนับสนุน T-pop as a whole เลยค่ะ
อืมอีกหนึ่งอย่างก็เห็นความน่ารักของที่ว่าเราได้เจอกับแฟนคลับ
เออ
ค่ะ
ทุกครั้งที่เราจบหรืองานอะไรก็ตามจะมีแฟนคลับมายืน
<chuckles> พี่ ๆ Only ก็อยู่
เออ
รอ
ใช่ วันนี้พี่ ๆ เขาก็มาเหมือนกันค่ะ
ใช่ แล้วเราก็ต้องไปพูดคุยกับเขาทุกครั้งเนี้ย
เออต้องไปหาเขาตลอดทุกครั้ง
ใช่ต้อง
เออ
เลยนะ
ไปหา
เป็นยังไงบ้างแบบ เราต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งไหม
อยากทำค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่า
อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากเลย
อยากทำเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเวลาแบบพี่ ๆ แฟนคลับหรือน้อง ๆ เขามาหา อย่างเงี้ยค่ะ การมาหาครั้งหนึ่งคือมันก็ทุ่มเท แล้วก็ใช้เวลาของเขาเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบ เออ เราอยากให้เขาได้ประทับใจกลับบ้านไปอย่าง happy ว่า เฮ้ย วันนี้เราได้เจอแบบคนที่เราชอบนะ คนที่เราชื่นชม อย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบหนูเองก็อยากได้กำลังใจจากเขาเหมือนกันใช่ค่ะ
มันฮีลใจตัวเองด้วยเนาะ
แบบการได้เจอ การได้คุย แล้วก็เหมือนบางทีแบบช่วงที่ไม่ได้มีงานที่ on-site แบบเนี้ยค่ะ มันก็แบบเจอกันได้แค่ผ่านจอ ซึ่งบางทีหนูเป็นคนเล่น Social ไม่เก่ง มันก็จะแบบรู้สึกขาดหายกันไป หนูก็เลยชอบได้เจอกัน ได้แบบพูดคุย แล้วก็เหมือนปกติก็คุยกันเรื่องชีวิตของเขาแหละค่ะ อยากรู้ <chuckles>
จริงๆ จริงๆมีแอบกังวลไหมเพราะว่าแบบในทุกในทุกครั้งที่เรา
อยากรู้ เออบางคนเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรเงี้ย
เราเจอเขาบ่อยๆอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งเกิดเรามาเจอเขาไม่ได้จริงๆนู่นนี่นั่นกลัวเขานอยไหมลูกเออ
อา ก็ ก็จริง ๆ ก็กังวลเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหนูเชื่อว่าพี่ ๆ Only น่าจะเข้าใจ แต่ว่าทุกครั้งหนูพยายามแบบ ถ้า ถ้า เอ่อ เจอได้แบบแป๊บเดียวหนูก็จะแบบพยายามอย่างน้อยก็ต้องแบบเจอให้ได้
พยายามเจอ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เรื่องความ
เพราะว่าเขามาแล้ว
เออแต่แต่คนดูแลเขาเป็นห่วงเราเรื่องความปลอดภัยบ้างไหมแอลลี่ว่าการ
ความ
จริง ๆหนูไม่ค่อย
ที่จะแบบเจอ
หนูรู้สึกว่าทุกคนน่ารักมาก ๆ แล้วก็ทุกคนเป็นกันเองมาก
อ่า
ๆ เลยค่ะแบบเหมือนเป็นเพื่อน
เออ
เป็นพี่เป็นน้องมากกว่า
คือเราจะจำหน้าเขาได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็คุยกันแบบปกติแบบธรรมชาติเลยค่ะ รู้สึกว่าแบบพอเราใช้คำว่าแฟนคลับมันก็แบบ มันอธิบายความสนิทของเราไม่ได้อะค่ะ เหมือนเราสนิทใจที่จะแบบเจอกันมาก ๆ ไปแล้ว ก็เลยแบบทุกครั้งที่มีงานแบบนี้ก็อยากจะเจอให้ได้นานที่สุดค่ะ แล้วก็งานไหนที่แบบ เฮ้ย ถ้ามันที่ไม่ได้จริง ๆ หรือเจอไม่ได้จริง ๆ ก็หนูก็จะพยายามทำให้มันเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าไม่ได้บางครั้งก็ขอโทษด้วย
จริงๆแฟนคลับก็ชอบส่งเขาเรียกนะเหมือนเตาะเราใช่ไหม มีอันไหนที่รู้สึกเตาะแล้วแบบอุ้ยตายแล้วคุณพี่
ค่ะ ตาย โอ้ตายแล้วคุณพี่
มีไหมแบบตายแล้วคุณพี่
เออมีไหม
มันเตาะจนหนูเองก็เขินอะไรเงี้ยเพราะเห็นคลิปเออเออ
เขิน หนูเขินทุกครั้งแหละค่ะต้อแบบไหนหนูก็เขินหนูทำตัวไม่ถูกหนูก็จะแบบว้าย
เออ
แต่เราทันแล้วนะเราทันแล้ว
ตายแล้ว
เออเออเดี๋ยวนี้เราเริ่ม
ใช่ไหม
ทันแล้วเดี๋ยวนี้หนูทันแล้วค่ะ
ทันแล้วนะเราเริ่มทันแล้วนะเออ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แบบเริ่มมาละ
เออเออเออ
เออ
มุกมันเริ่มได้เริ่ม get ใช่ค่ะก็ถ้าใครว่างนะคะอยากมาเจอนี่มาได้
เออเออ มาเตาะนะ
มามาได้มาพร้อมนะ
มาต่อได้หนูพร้อมหนูทันแล้ว
อ่
อ่า
ค่ะ
า
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
เออเคยเห็น
ะ
ให้น้องขึ้นไปอีก
คลิปไง
step หนึ่งไหม
เออได้